สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีอยู่ที่แถวเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้จะเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกชมบรรยากาศบนถนนหมายเลข สิบสอง นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะกำลังจะมุ่งหน้าผ่านสู่ถนนที่บอกได้เลยว่าวิวสวยมากๆนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะ ฝากคลิปนี้ไปถึงหนุ่มลาวหน่อยนะคะ เคยเห็นไหมคะนี่คือถนนเมืองไทยนะคะ ถนนเมืองไทยถนนตามชนบทหรือว่าเขตต่างจังหวัดเป็นถนนที่บอกได้เลยว่ากว้างมากๆเจริญมากนะคะ ถนนส่วนใหญ่จะเป็นถนนสี่เลนนะคะสี่เลนหกเลนฟากละฟากนี้สองฟากนั้นสองฟากนี้สามฟากนั้นสามนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นถนนสี่เลนนะคะ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถนนเมืองไทยตามเขตชนบทหรือว่าเขตต่างจังหวัด เพิ่นจะมีการบริการนะคะ ไม่ใช่มีแค่ทางด่วนอย่างเดียวนะ ไม่ใช่มีแค่ทางด่วนอย่างเดียวที่มีบริการห้องน้ำนะคะ บริการห้องน้ำฟรีมีนะคะ ตามถนนสายหลักแบบนี้ ถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลข สิบสอง มุ่งหน้าสู่พิษณุโลก ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ มาจากภาคอีสานนะคะ มาจากภาคอีสานเลยนะคะ มาตั้งแต่อุ้ยถ้าพูดว่าถนนหมายเลข สิบสอง นี่ก็น่าจะพูดว่า ตั้งแต่มุกดาหารนะคะ มุกดาหารผ่านกาฬสินธุ์มานะคะ ผ่านขอนแก่นมาจนมาถึงที่นี่ค่ะ เพชรบูรณ์มุ่งหน้าออกสู่พิษณุโลกนะคะ พี่พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ จากที่เห็นป้ายก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ และถนนเส้นนี้มี จุดพักรถนะคะ มีจุดพักรถหลายจุดมากๆ มีบริการห้องน้ำฟรี อ่า ที่อาบน้ำฟรีบางจุด บางจุดนะคะ บาง อ่า เขาเรียกว่าบางจุดพักรถน่ะ มีฮอด อ่า ร้านขายของนะ ร้านขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งก็มีนะคะ ตอนนี้ตีอยู่เขต อ่า ถ้าพูดถึงเพชรบูรณ์นี่ก็น่าจะเข้าเขตภาคเหนือเลยเนาะพี่ๆทุกท่าน เพราะว่าจุดเชื่อมต่ออยู่ที่สะพานห้วยตองนะคะ จุดนั้นมีวิวสวยงามมากๆนะคะ สะพานห้วยตองหรือว่าสะพานพ่อขุนผาเมือง เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือและภาคอีสาน เป็นสะพานเชื่อมต่อหุบเหวที่ลึกที่สุดนะคะ หรือว่าเป็นสะพานที่มีตอม่อที่ลึกที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งวิวก็สวยบรรยากาศก็ดีนะคะนี่ค่ะ และถนนหมายเลข สิบสอง นี้เป็นถนนเชื่อมต่อ จังหวัดต่อจังหวัด เชื่อมต่อภาคต่อภาค คือภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ เชื่อมต่อหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะคะ และยังเชื่อมต่อเขาเรียกว่าอะไร เชื่อมต่อภาคเหนือกับภาคอีสานตรงที่สะพานห้วยตองเนาะ และถนนเส้นนี้บอกได้เลย ใครขับรถผ่านไปผ่านมา จะตะลึงกับภาพบรรยากาศที่สวยงามและบวกกับถนนหนทางที่สะดวกสบายนะคะถนนทั้งกว้างทั้งใหญ่แถมวิวนี่สวยมากโดยเฉพาะจุดที่ตัดผ่านภูเขานะคะและตรงที่เรียกว่าทางแยกขึ้นภูทับเบิกด้วยนะคะถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนาะมาถึงเพชรบูรณ์แล้วอย่าลืมนะคะไปเที่ยวจุดเพื่อเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวภูทับเบิกนะคะภูทับเบิกเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะภูทับเบิกนี่นักท่องเที่ยวแต่ละท่านหรือว่าแต่ละคนไม่ว่าแค่คนไทยนะคะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยากจะไปสัมผัสกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามนะคะเหมือนอยู่บนเรียกว่าบนสวรรค์มองลงมาบนพื้นดินนะคะมีเมฆหมอกโดยเฉพาะตอนที่เรียกว่าทะเลหมอกนะมองลงมาโอ้ยเห็นเมฆหมอกจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะถ้าใครได้ไปสัมผัสแล้วถ้าใครได้ไปเห็นแล้วบอกได้เลยว่าจะติดอกติดใจมากๆกับบรรยากาศยามหนาวไม่มียามร้อนนะคะขึ้นไปภูทับไม่มีหน้าร้อนเลยนะคะและใครคิดจะไปเที่ยวนะคะทุกคนโทรเช็คสถานที่โทรโทรเช็คที่พักให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเต็มนะคะจะเต็มบอกได้เลยว่าเงินสะพัดมากๆเศรษฐกิจดีมากๆนะคะและบวกกับวิถีชีวิตของคนบนภูเขานะคะส่วนใหญ่เพื่อนก็จะปลูกกะหล่ำปีผักกาดขาวแถมมีตลาดขายของฝากอีกนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านบอกได้เลยได้ไปสัมผัสแล้วบอกว่าอยากไปอีกอยากไปอีกนะคะสัมผัสกับถนนเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้งที่ท้าทายมากๆนะคะก่อนจะไปเช็คสภาพรถให้ดีนะคะเช็คสภาพรถให้ดีโดยเฉพาะเบรกหรือว่าต้องมีเทคนิคในการขึ้นการลงนะคะก่อนตอนขึ้นนี้ก็พอว่าไปอย่างแต่ตอนลงนี่ต้องมีเทคนิคนะคะเพราะถนนค่อนข้างคดเลี้ยวและลาดชันมากๆยิ่งตอนนี้นะคะเพื่อนกำลังทำถนนใหม่ดูค่ะทุกคนขนาดนี้นะยังไม่อ่าเส้นทางนี้บอกได้เลยว่าเป็นเส้นทางสายธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะคะวิวภูเขาที่สลับซับซ้อนมีจุดชมวิวนะคะมีจุดชมวิวให้เราได้ชมวิวมีร้านค้าร้านขายและก็มีการขายของฟงของฝากโดยเฉพาะเพิ่นเรียกว่าบักขามเพชรบูรณ์นะคะบักขามเพชรบูรณ์เป็นบักขามที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเนื้อนุ่มเนื้อหนาอร่อยหวานฉ่ำนะคะมีหลายรสชาติให้เลือกมีเปรี้ยวหวานมีหวานมีหลายๆมีมีหลายรสชาตินะคะทุกคนแล้วแต่คนจะเลือกซิมเอานะเพิ่นให้ซิมด้วยนะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นให้ซิมด้วยราคาไม่แพงนะคะดูค่ะขับรถไปเพลินชมวิวเพลินเลยนะคะแต่อย่ามัวชมวิวดูมองถนนหน่อยนะคะเพราะว่าวิวสวยกว่าที่คิดไว้อีกใครได้มาผ่านมาถนนเส้นนี้บอกได้เลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคากับวิวทิวทัศน์ที่ได้สัมผัสนะคะ และแหล่งท่องเที่ยวไม่แค่มีแค่ภูทับเบิกอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครไปถึงภูทับเบิกแล้ว อย่าลืมขับรถทะลุออกไปข้างหลังนะคะ บอกได้เลยถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่เป็นถนนคอนกรีต เพิ่นเรียกว่าอ่าถนนสันมังกรนะคะ ขับรถไปแล้วโอ้ยชมวิวทิวทัศน์มีจุดกางเต็นท์นอนนะคะ มีรีสอร์ทให้พักด้วยนะคะ ทะลุออกสู่อำเภอด่านซ้ายได้นะคะ วิวบอกได้เลยว่าใครได้ไปเห็นแล้วโดยเฉพาะ กลุ่มขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะที่ชอบอ่าเขาเรียกว่าที่ชอบ ขับรถชมวิวอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนกลับไปอู้ยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ มีจุดกางเต็นท์บริการด้วยดูค่ะ ถนนนะคะ ถนนดีแล้วเพื่อนก็ยังสร้างอีกนะคะ สร้างขยายพื้นที่ออกอีกนะคะนะคะอุ้ยดูค่ะ เทคนิคในการก่อสร้างถนนของเพื่อนนี่ข้างล่างเป็น หุบเหวนะคะ แต่เพื่อนก็ยังสร้างถนนออกไปอีกแล้วนะคะ สร้างใหม่อีกแล้วถนนเมืองไทยดูค่ะ การก่อสร้างของเพื่อนนะคะนะเรียกว่าวิศวกรหรือว่าอ่าเรียกว่าอะไรผู้ออกแบบผู้สร้างเนี่ยยอมรับจริงๆว่าเพื่อนเก่งจริงๆนะคะ ดูค่ะถนนหนทางค่ะ โอ้โหขับรถนี่สะดวกสบายมากๆ มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะ ถนนเมืองไทยไม่ธรรมดาขยายพื้นที่ออกอีกแล้วค่ะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะเพิ่นทำทุกอย่างเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับการขนส่งถนนดีนะคะ เศรษฐกิจก็ดีตามมาใช่ไหมคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ดูค่ะ ภูเขาสร้างเขียวสดงดงามวิวทิวทัศน์นะคะ ถนนเส้นนี้ไม่ธรรมดา ใครที่มาถึงพิษมาถึงเพชรบูรณ์แล้ว อย่าลืมแวะเข้าไปที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ วัดผาซ่อนแก้วก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆ และก็ยังเป็นจุดไฮไลท์นะคะ ได้ไปถึงแล้วได้ไปเห็นแล้วได้ไปสัมผัสแล้วบอกได้เลยว่าสวยงามกว่าที่คิดนะคะ แล้วมาถึงเขาค้อแล้วอย่าลืมไปเที่ยวทุ่งกังหันลม แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวและจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ถนนสะดวกสบายไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ถนนลาดยางและคอนกรีตอย่างดี นี่แหละค่ะคือถนนบ้านนอกหรือว่าเขตชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เป็นถนนต่างจังหวัดถนนดี แต่เหนือฮอดใต้น้ำไฟสว่างนะคะ ถนนหนทางเนี่ยค่ะ อันนี้คือปั๊มน้ำมันตามเขตต่างจังหวัดหรือเขตชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ปั๊มน้ำมันใหญ่มาก บริการครบชุดเซเว่นห้องน้ำฟรีสะอาดปลอดภัยนะคะ ลานจอดรถหรือว่าที่จอดรถก็ฟรีนะคะ ดูค่ะ วิวทิวทัศน์ข้างหลังนะคะ สวยงามมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวแวะเซเว่นกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แต่ตอนนี้ยังอยู่เขตเพชรบูรณ์อยู่นะคะ ดูค่ะ ภูเขาที่อุดมสมบูรณ์สวยงามจริงๆนะคะ ถนนก็สะดวกสบายนะคะ พากันชมแบบเพลินๆความสวยความงามและความเจริญของถนนเมืองไทย ตามเขตชนบทมาตามคำเรียกร้องของหนุ่มลาวนะคะ พาเปิดหูเปิดตาค่ะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ ก็ชมบรรยากาศบนท้องถนนหมายเลข สิบสอง กันต่อจนจนถึงจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่คือบรรยากาศบนถนนหมายเลข สิบสอง จ้า โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนตามเขตชนบทนะคะ บ๊ายบาย